สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาทำปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ นี่จะเป็นเปลือกไข่ที่ได้มาจากการทำกับข้าว พอได้เปลือกไข่แม่มะลิซ้อนก็สะสมตากแดดให้แห้งไว้เรื่อยๆ เปลือกไข่ต้องตากแดดนะคะ ตากแดดให้แห้งกรอบ ตากประมาณสองแดดก็แห้งแล้วค่ะ แม่มะลิซ้อนเก็บสะสมไว้เป็นจำนวนมาก ก็เก็บหลายเดือนอยู่ค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้ นี่จะเป็นเปลือกไข่ที่ตากแดดแล้ว เปลือกไข่มีประโยชน์มากมาย ใช้เป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักผลไม้ มีแคลเซียม มีโปรตีน นอกจากนี้ยังช่วยให้พืชผักผลไม้ของเราติดลูกติดดอกได้ดี ลูกและดอกไม่ร่วง แล้วก็ยังช่วยไล่มดแมลงเพลี้ยหนอน ออกจากพืชผักผลไม้เราด้วย และป้องกันหอยทากมากินผักผลไม้ด้วย ก่อนที่จะนำเปลือกไข่ไปใช้ประโยชน์ เราก็ต้องมาบดเปลือกไข่ก่อน ก่อนที่จะบดเปลือกไข่อย่าลืมนำเปลือกไข่ไปตากให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่จะมีความแฉะจากไข่ขาวที่ติดกับเปลือกไข่ แม่มะลิซ้อนบดด้วยวิธีการใส่ถุงแล้วก็บีบให้ละเอียด แล้วก็ใช้สากทุบ ถ้าท่านใดมีครกก็ใช้ครกมาตำก็ได้ แล้วก็หรือมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นปั่นก็ได้ แต่แม่มะลิซ้อนจะใช้ระบบทุบเอา ใช้สากเก่าที่ไม่ได้ใช้ในครัวแล้ว ก็ไม่เอาทิ้ง เอามาไว้ทุบปุ๋ยหมักมาไว้ทุบเปลือกไข่ ไม่ใช้ร่วมกับภาชนะในการปรุงอาหาร ทุบให้ละเอียด แม่มะลิซ้อนจะทุบเปลือกไข่ทั้งหมดแล้วใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกไว้ก็ไม่มีความชื้นเพราะว่าเปลือกไข่เราได้นำไปตากแดดให้แห้งแล้ว พอตากแดดแห้งแล้วเปลือกไข่เวลาเรามาบดมาทุบเนี่ยจะแตกง่ายแล้วก็จะละเอียดเร็ว ละเอียดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี จะทำให้รากของผักผลไม้ต้นไม้ซึมซับ ธาตุแคลเซียมโปรตีนจากเปลือกไข่ได้ดียิ่งขึ้น หลังจากทุบแล้วก็นำใส่ขวดไว้ ใส่ขวดปิดฝาไว้ จะทุบให้หมดทั้งหมดเลยนะคะ ทุบทั้งหมด ทุบทั้งหมดนี้ก็จะเต็มขวดพอดี เต็มขวดกระปุกพอดี นอกจากจะทำเป็นปุ๋ยแล้ว เวลาเราปลูกพืชผักผลไม้ เวลาเราปรุงดินเนี่ย เราจะใช้เปลือกไข่เป็นส่วนผสมของดินปรุงปลูก หรือว่าดินเพาะต้นกล้าก็ได้ ยิ่งดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะเปลือกไข่จะเป็นตัวไล่มด ไล่แมลง ไม่ให้มารบกวนต้นกล้าผักของเรา หรือว่าต้นไม้ของเรา โดยเฉพาะหอยทากจะไม่ชอบเปลือกไข่ จะหนีเลยค่ะ หอยทากถ้าเห็นเปลือกไข่ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะนำเปลือกไข่มาใส่ต้นไม้ มาใส่ผักที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เปลือกไข่แม่มะลิซ้อนก็บดทั้งหมดแล้วก็เต็มกระปุกพอดี ก็จะนำมาใส่ต้นมะเขือ นี่ต้นมะเขือ ถ้าใส่ต้นมะเขือก็จะไล่เพลี้ย ไล่หนอนออกจากต้นมะเขือได้ ไล่มดออกไป มดจะมากินเพลี้ย พอมดเห็นเปลือกไข่มดก็ไม่เข้าใกล้แล้ว ก็จะโรยไว้หน้ากระถาง โรยไว้หลังจากโรยแล้วเราก็รดน้ำปกติธรรมดานะคะ นี่ก็จะเป็นต้นถั่วแระที่แม่มะลิซ้อนปลูกแล้วก็ย้ายต้นกล้าไว้ ก็จะใส่ต้นถั่วแระต้นมะเขือ ช่วงนี้ผักแม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้ปลูกผักฤดูหนาวมากนัก ช่วงนี้ก็จะปลูกผักฤดูฝน พวกมะเขือพวกถั่วแระ กระเจี๊ยบ มะรุมเนี่ยจะชอบฤดูฝน จะติดลูกได้ดีนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกประโยชน์ของเปลือกไข่ มีประโยชน์มากมายต่อพืชผักผลไม้ แล้วก็บอกวิธีบดว่าบดอย่างไร เก็บอย่างไร แล้วเราก็เก็บใส่กระปุกไว้ ใช้ประโยชน์กับพืชผักผลไม้ของเรา คลิปนี้หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ